อยากบอกว่าฉันแอบไปคิดกับเธอบ่อยๆ ฉันอาจจะแอบรักเธอหน่อยๆ เก็บไปฝัน
สวัสดีครับ วันนี้จะมาพบกับรายการธุรกิจบันเทิงวาไรตี้ Minigame Show เรื่องคำต้องเชื่อมนะครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเกมกันนะครับ เราขอแนะนำตัวแขกรับเชิญและทีมงาน
ค่ะชื่อมินค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อสมชายครับ
สวัสดีครับ ชื่อเนตรครับ
สวัสดีครับชื่อแก้วครับ
ก่อนที่เราจะมาเริ่มเกมนะครับ เราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ และผู้สนับสนุนคือรองเท้าไนกี้นะครับนี่ครับสีขาวโทนเลยที่เราจะเริ่มเล่นนะครับ เรามาอธิบายการเล่นและกติกานะครับ เราจะเล่นแบบเดี่ยว กติกาคือ ห้ามพูดคำซ้ำห้ามเอ่ยคำอุทาน ห้าม ห้ามเอ่ยคำที่ไม่เชื่อมโยงกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่พูดไม่ได้ก็จะเป็น challenge ไปนะครับ เรามาเริ่มเกมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกก่อนจะเริ่มเกมเราจะมาแบบโอน้อยออกกันนะครับ ว่าใครจะได้เอ่ยคำก่อนครับ
นะครับ
เอาละครับ ผมเป็นคนเริ่มก่อน
เอาพัดลมครับ
เย็น
ร้อน
กาน้
อ่าหนึ่ง
เตาแก๊ส
หนึ่ง สอง เอามาขำอะไรอ่ะต่อดิ เอา
เออไปก่อนเลยพอแล้วรอยนี่เราไง
ตายแล้ว
ำตายแล้ว
ตายแล้ว
ไป
เริ่ม
เริ่ม
เตาแก๊สกระทะ
หม้อ
ทัพพี
หม้อหุงข้าว
เฮ้ย
อ๋อตาย
หม้อหม้อ
หม้อไปแล้ว
งอไปแล้ว
ไปแล้วหม้อหุงข้าวเรียบร้อย
ตาย
เหลือสองแล้วนะ
มาตอนนี้เหลือเตกับสมชายนะครับ
ไปอ่ะ
โรงเรียน
คุณครู
เด็ก
ผู้ใหญ่
เสื้อ
กางเกง
หนึ่งอืม
รองเท้า
หนึ่ง สอง
เชือก
ได้
เข็ม
ผ้า
หนึ่ง สอง
ไหม
เอาไงครับทีนี้
จับ
หนึ่ง สอง สองนิด
ตรงไหน
ไม่ อ้าว ตายแล้วนะครับ
ไอ้นี่จะตาย
ครับ
บ้าน
มิมินิ้ว
เอาใหม่เอาละครับในเกมแรกเมฆก็เป็นผู้ชนะไปนะครับ โดยการปิดเกมส่งไปแบบขาดลอยเลยครับ โดยไม่มีการป้องกันอะไรเลยนะครับ
โอ้ เก่งมากเลยครับ
หลังจากนี้เราก็จะมาเริ่มกันในเกมที่สองครับ ไปรับชมกันเลยครับ
รถ
กุญแจ
หนึ่ง
สอง
หน้าไม้
สอง
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ย challenge หน้าใหม่กุญแจ
จืด จืดจืดจืด
เจอเจออะไรครับ
จืด
ทำไมถึงเจออะ
ไม่ได้จือ
คืออะไร
ก็หน้าไม้หน้าหน้าไม้ที่
หน้าหน้าใหม่กุญแจครับ
ไม่ไม่ก่อนก่อนหน้าไม่อะจืด
เสียบ ไม่ไม่จือไม่จือเลย
มันคือจืออะไร
จืด
ไม่จือหน้าไม้
มันมาจืออะไร
ไม่จือ
จือยังไงนะอธิบายอธิบาย
หน้าไม้ก็หน้าไม้หน้าหน้าปัดรถอ่ะ หน้าไม้รถอ่ะ หน้าไม้รถอ่ะ
ได้ปะวะ
ได้
ดูดิ
เออมันสอดคล้องอะไรกุญแจ
ได้ได้หรือเปล่า
มันต่อคอยังไง
สอดอะไรมันอยู่ในรถไง
แล้วรู้จักว่าหน้าใหม่ไหม รู้จักไหม
รู้ไม่แต่จืดจืด
รู้จักหน้าไม้รถไง
เมื่อกี้คำอุทานคำว่าจืดใช่ไหม
เออ
เออไม่จือ
จืด
มันก็หน้าไม้รถอ่ะ หน้าปัดไม้รถอ่ะ
เมื่อกี้ได้ยินคำว่าจืดหน้าใหม่
ไม่ไม่มีจือ
เออ จืด
จืดได้ยินอยู่ตายแล้วเนี่ย
เออ ไม่ไม่ตาย
เออตาย
ต่อเลยไม่ตายไม่ตาย
อ่า
เออเมื่อกี้คำว่าอะไรหน้าใหม่
อ่าให้ผ่านให้ผ่านให้ผ่าน
อ่า
แก้เลย
ค่ะ หน้าใหม่แล้ว
แกก็นะ
เอา
ชิบหายแล้ว
เป็นวันนี้ปะ
เอา
อะไรครับ ขอโทษ
ไปต่อแล้วครับผมไม่ต้องสนใจครับ
พวงมาลัย
ได้ไหม
ดอกไม้
มะลิ
เดี๋ยว
อ้าวหนึ่ง
สอง
สอง
หัวใจ
เฮ้ย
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 หัวใจอะไรอ่ะ
ฮะ
มะลิกับหัวใจคืออะไรเนี่ย
ฮะอ่ะ challenge
มานี่ก็
หัวใจ
challenge ต่อ challenge ต่อ
หัวใจ
ไอ้มะลิ
หัวใจไง
มาดีแล้ว
มะลิกับหัวใจ
ไม่มะลิ
หัวใจอะไร
หัวใจ
กับหัวใจมันสอดคล้องกันยังไง
ไหนไหนช่วยอธิบายหน่อยครับหัวใจมันเป็นไง
งานดีมาก
ก็
คนเดิมแล้วเนี่ย
บางที
คนเดิมเหมือนเดิม
ให้แม่ก็แบบความรักไงแบบ ความรักจากแม่ไงเราได้ให้ดอกมะลิแบบหัวใจเกี่ยวกับ
ไม่เกี่ยวกันด้วย
แล้วมันแล้วมันอะไร
มันต้องมี
ดวงใจ
แล้ว
มันเกี่ยวอะไร
บทนะเนี่ย
มันเกี่ยวกัน
อ๋อ
มันเชื่อม
ยังไง
แล้วมัน
ไหมเนี่ย
มันสอดคล้องกันยังไงอะ
มันเกี่ยวกับความรู้สึกยะ
ใจมันเกี่ยวกับความรู้สึก
ตอนแรกสมชายบอกว่าอะไร บอกว่ามะลิ
มะลิ มะลิใช่มะลิ
แล้วหัวใจมันมายังไง
มะลิให้แม่อย่างเงี้ย
ใช่มะลิให้แม่
ไม่แต่มึงหัวใจไง
หัวใจมาได้ไง
หัวใจคือ
แหง่แล้วเนี่ย
มึงก็บอกมาลิแล้วก็ให้แม่
ไม่รอด
เออ
เออ
มะลิให้แม่ถูก
ไม่ให้แม่มันก็กะลียา
มันเกี่ยวอะไรกับหัวใจ
เออ อันนี้มันไม่ได้
ตายแล้วครับคุณโก
ตายแล้วเนี่ย
ตายนะ
อธิบายไม่ได้แล้วเนี่ย
ตายตายยอมรับอ่ะ
เมื่อกี้อะไรนะ
ยาว
อ้าวอ้าวแพ้
อ่า
เออ
มาลิมาลิ
แล้วนะครับ
อ่ะค่ะ
แพ้จนได้นะคนนี้อ้าว
เลือกต่อจากมาลิ
กุหลาบ
ต่อ ต่อเลยครับ
กุหลาบครับ
กุหลาบ
ต้นไม้
หญ้า
ดิน
พืช
ใบไม้
เฮ้ย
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 ไม้
เฮ้ย ไป
ไม้
ไปแล้วปะเนี่ย
แล้วไป
ไม้
เออ
แล้ว
ไปแล้วปะเนี่ย
ไป
เออสไตล์
อะไรวะเหลือสองคนนะครับ
ตอนนี้เหลืออีกสองคน
ถึงเหลือแล้ววะ
วน
เหลือสองคนนะครับ ตอนนี้
เริ่มใหม่เลย
สมชายได้ตายไปแล้ว
ต่อจากต่อจากพืช
เมื่อกี้อะไร
พืช
ไม่
เริ่มเลยครับ
ตั้ง
เอ้
เริ่ม
ตั้งใหม่
ยเปลี่ยน
เริ่มใหม่เลย
เลย
คำใหม่ได้เลยเปลี่ยนคำใหม่ได้เลย
เริ่มใหม่เลยเริ่มใหม่เลย
ใครพูดก่อน
เองอะ
แก้ว
แจ
เอ้า
กุญแจไปแล้ว
เออไปแล้ว
เออ
ง่ายๆเลย
ตาย จบ
เอาตายแล้วเหรอ
อ่าง่ายๆเลยครับ
จบ เออ
ง่ายๆแบบนี้เลย
ก็ดี
เออ
เออ
เอาเตเป็นผู้ชนะอีกแล้ว
เอ้า
เอาเอ้ยเนตไม่ใช่เตดิ
เออนี่
ผู้ชนะแล้วนะครับ สองเกมเลยได้สองแต้มใช่ไหมครับ
ต้องตบมือให้เขานะคะทุกคน
เดี๋ยว EP หน้ายังไง คุณโกบอกหน่อ
EP หน้าเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะมานำเสนอเกมอะไร ให้ได้รับชมรับฟังอีก ส่วนสำหรับ EP นี้เราก็มอบความสุขสนุกสนาน ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง
ให้แม่
ได้มากที่สุดนะครับ
ไอ้แม่จะปะ
ก็ ก็รายการนี้รายการธุรกิจบันเทิงวาไรตี้ Minigame Show ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ
เอาแล้วจบจบคลิปแล้วเอาอะไรไปให้แม่อีกปะเนี่ย
ไม่ไม่มีครับ
ไม่ให้หัวใจแล้วเหรอ
เอาหัวใจไปให้แม่
เออ หัวใจไงวันแม่เพิ่งยังไม่ผ่านมาเลย
เอาหัวใจไปให้แม่
แล้วขอบคุณแขกรับเชิญยังเนี่ย
นี่ครับขอบขอบคุณแขกรับเชิญนะครับ เนตรนะครับ แล้วก็
ครับ
ทีมงานที่อยู่ช่วยเหลือของเราในวันนี้ในเทปนี้
กลับกลับบ้านได้ยังพี่เบ้า
ขอบแล้วได้แล้ว
อืม
ขอบคุณ
บ๊ายบา
ขอบคุณผู้ชมนะครับขอบคุณครับ
ย
บ๊ายบาย